ห้ามลงทุนในธุรกิจ Catcarwash เตือนภัยก่อนการลงทุน ใครที่กำลังจะลงทุนธุรกิจกับ Catcarwash ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาจากแฟรนไชส์ล้างรถหยอดเหรียญ Catcarwash นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันใน topic หัวข้อเรื่องว่า การเปิดแฟรนไชส์ล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยกลุ่มลูกค้าเราคือใคร เพราะว่ามีคำถามจากนักลงทุนนะคะ เข้ามาเยอะมากๆเลยว่าจะไปลงทุนแฟรนไชส์ล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยใครจะมาใช้ เคยสงสัยไหมคะ แน่นอนนะคะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มีกระตังประมาณหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะไม่เคยใช้ล้างรถหยอดเหรียญปกติก็จะขับรถยนต์เนาะในพฤติกรรมปกติก็คือไปเข้า car care ที่มีคนล้างใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะไม่เคยสัมผัสกับล้างรถหยอดเหรียญว่ามันคืออะไรแล้วข้อดีมันยังไงนะคะ แล้วถ้าเกิดลงทุนเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ยังไง มันจะดีกว่า car care ที่มีคนล้างได้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาฟังกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูข้อดีของร้านล้างรถหยอดเหรียญกันก่อนเนาะข้อแรกเลยก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ จะใช้เท่าไหร่ก็ได้ เวลาก็ไม่จำกัด ข้อที่ 2 เลยก็คือในเรื่องของราคาถูกมากนะคะ เมื่อเทียบกับ car care แบบปกติ แต่แค่เราอาจจะต้องลงแรงเข้าไปหน่อยเนาะเริ่มต้น 10 บาทก็ใช้ได้แล้ว บางที่เริ่มต้นแค่ 1 บาทเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่ 3 เลยเนี่ยก็คือสามารถล้างได้ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถ 10 ล้อ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์รถ 6 ล้อนะคะ car care แบบปกติที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะรับได้แต่เป็นรถยนต์เนาะถ้าเป็นบางที่ที่เป็นอุโมงค์เนี่ยก็คือขับเข้าไปก็จะ fix เลย เป็นรถยนต์นะแบบนั้นนะคะ ก็คือเป็นรถ type เดียวเนาะเข้าไป แต่ว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากจะเข้าอุโมงค์ก็เข้าไม่ได้นะคะ เข้าไปแล้วก็เปียกหมดเลย10 ล้อเนี่ยอยากจะเข้าอุโมงค์ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าขนาดมันจำกัดอยู่เท่านั้นนะแต่รถชั้นเท่านี้มันเข้าไม่ได้ นี่ก็คือข้อจำกัด แล้วถ้าเกิดว่าเป็น car care แบบคนล้างมือล่ะ แบบคนล้างมือก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องไปต่อคิวรอ บางทีเนี่ยเรามีรีบไปทำธุระเวลาในการล้างรถเนี่ยค่ะ มันก็สำคัญเนาะการที่เราไปรอเขาล้างจนเสร็จเนี่ยบางทีมันก็อาจจะช้าเกินไป สู้เราไปฉีดๆแป๊บเดียวแล้วเราก็ไปมันก็จะเป็นข้อดีมากกว่า นี่นะคะ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้เห็นแล้วเนี่ยเราก็จะมาสรุปกันเลยว่า car care แบบล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยกลุ่มลูกค้าเราคือทุกคนค่ะ เพราะว่าสามารถล้างได้หมดเลย แล้วก็ราคาที่มันถูกแล้วก็ประหยัดกว่า แล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนได้ทุกๆวัยบางคนเนี่ยเงินของเรามีค่าไม่เท่ากันนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยเงิน100เดียวสำหรับฉันเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่สำหรับบางคนที่ใช้รถเป็นเครื่องมือทำมาหากิน อาทิเช่น คนขับรถขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นต้นทุนของเขา วันนี้ขับรถส่งผักฉันจะต้องล้างทุกวันเพื่อความสะอาดของผักที่ฉันจะต้องไปรับมาต่อในวันถัดๆไป ถ้าเกิดรถไม่สะอาดเนี่ยมันอาจจะมีกลิ่นได้ทำให้ถ้าเกิดไปเข้า car care ปกติมันเปลืองนะคะ มันอาจจะครั้งละ200 บาท แต่มาล้างรถหยอดเหรียญอาจจะลงแรงสักหน่อยเหลือ 50 บาท ล้างได้เพิ่มมาอีก 4 วัน ประหยัดเหลือตังค์ในกระเป๋านะคะ เก็บไปทำอย่างอื่นได้อีก นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าถ้านักลงทุนลงทุนล้างรถหยอดเหรียญแฟรนไชส์ Catcarwash แล้วเนี่ยใครจะมาเป็นลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยจะไม่มีลูกค้าไปใช้บริการนะคะ มีเยอะอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนค่ะ ถ้ามีคอมเมนต์เพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ